ไม่มาให้กอดได้ไหมน้องอยากกอดอาย เอาหัวปลา จักสองสาม ฮะ บ่แม่นเราสิจับมือสิ จับมือจับมืออย่าไปคิดหลาย
มึงไม่อยากรู้
อันนี้ก็ตีใส่แต่แนวเดียว
อันนี้ได้เมื่อกัน
ชัยภูมิขาวมาก
เพราะว่าของอามันไม่มีซาลาปงซาลาเปามา
ขอเสียงคนโสดหน่อยจ้า
ตูดใจ ตูดใจกับตูดใจสิบล้อแล้วไง
ตัวนี้ตัวเมีย
หนาวหนาวๆแบบนี้ ถ้าไม่มีแฟนต้องกอดหมอนข้างแล้วนะคะ
ไม่มาใส่
กอดหมอนข้าง
เก็บว่า ใส่คาใส่
สุขใจ
อันนี้ลำโพงอย่าเข้าใจผิด อันนี้ลำโพงอย่าเข้าใจผิด
ไอ้เอ้ย
อันนี้ไฟ
มีความสุข
ไฟ
เขาจอดไปยิงนอน
อันนี้ปู ปูสองตัวตัวตัวเมีย ปูสองตัวตัวเมีย
คือรถขึ้นไม่ได้
ตัว ตัวนี้มันจะไม่ให้จับ เออ โอ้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 มันมันมันจะสู้ นี่ นี่ ตัวเมีย ตัวเมีย
ลาดตรงนี้
นี่ตัวเมีย อันนี้ก็ตัวเมีย เหมือนมันจะเชื่อง
หายไปมัน
ตัวเมีย
ของคนก็ชาวบ้าน
อือหือไฟ ไฟ โอ้ ควัน ควัน โอ้
อายเอ้ยอายอยู่ใส่ได้
อือหือควัน ควัน ควัน ฟาดควัน ปากคา
สุขใจนี่น้องนี่น้อง
เพื่อนอามัน
น้อง
เพื่อนอามันซื้อไอ้นั่นน่ะ
อันนี้เราไม่อยากกิน
ซีซื้อมา
ดูลีลาการเอาเงินหน้าเวที
อันนี้กับข้าว
พอหาตักและพวงห่างพุทธสัวสิฮอด
ไม่ไม่กินหรอกวันเนี้ย ไม่
มาแล้วเพื่อนมาลุงมาแล้วมาแล้ว
ไม่ไม่อยากกิน ฮะ
มาลุงมาแล้ว
เอออะไรนะ
มันหลีมันนอนใต้บันไดด้วย
อ๋อแค่นี้แหละ บ๊ายบาย